ยินเสียงพิณเสียงแคนก้องดังไกลมาวันวันลมพัดไพสุดสายแน่นกาเต้นก่อนคือเสียงอ่อนแอวสวรรค์เดนอ คืนฮอดเด้คืนฮอดข้าวยังหน่อยเหือยังแดงแห้งยังนม คิดขึ้นมามีแต่หัวหย่อมย่อมบอมีอุกอังเอาคือสิเฒ่ากะบ่เป็นบัดบ่เฒ่าแก่แล้วเนื้อกะเหี่ยวหนังกะย่าน หูตาเสียบ่คือยังน้อยแก้มกะบ่พ่อแก้มแขวกะบ่พ่อแขวเป็นตาลุดโตนแล้วคนเฒ่า กินอีหยังกะบ่ได้กินได้ตั้งแต่กล้วยกับแกงคูนโอ้ย ผู้เฒ่าผู้แก่อย่าสิว่าผู้ขาเหยาะยันเหยาะเยยเด้อ สำบายดีพ่อแม่ไอ้น้องที่ฮักแพงสู่ผู้สู่คน เสาร์วันอังคารที่สิบหกกุมภาพันธ์ปีสี่หก อาตมาพระครูวาปีธรรมมงคลหรือพระปลัดสมพร อธิปัญโญ ก็มีโอกาสกลับมาพ้อพี่พ้อน้องอีกเทื่อนึงอาทิตย์หนึ่งกับพ้อกันเทื่อนึง เออนำรักธรรมเป็นปริศนาธรรมหรือว่าปกิณกธรรมมาฝากพี่ฝากน้องพ่อที่เป็นข้อคิดนำกันนอ ก็อย่าลืมติดตามเด้อดีบ่ดีก็คอยคอยฟังคอยเว้าคอยจ้าคอยเบิ่งคอยแย่งกันไป นะบางสิ่งบางอย่างคนเฮาบ่ได้เก่งเสมอไป ได้ข้อคิดต่างๆเป็นแนวทางมาฝากพี่ฝากน้องได้เป็นหลักในการดำเนินชีวิตแน่ อ่าถ้าผู้ใด มักผู้ใดสอบก็อย่าลืมติดตามกดไลค์ให้นำนี่เด้อพี่น้องสุผู้สุคน เมื่อนี้ทำนำเรื่องที่เกี่ยวกับโซเชียลที่กำลังดังอยู่ในช่วงที่ผ่านมาก็คือเรื่องของมะพร้าว <laughs> เรื่องของบักพร้าว ภาษาไทยเรียกว่ามะพร้าวภาษาลาวก็คือบักพร้าวนะภาษาใกล้เคียงกันพ่อแปลกันออก นะมีการ ออกมีการออกโซเชียลกันเรื่องกับบักพร้าว เมียขอหย่ากับผัว นอนย้อนว่าเออผัวกินบักพร้าวกินน้ำบักพร้าวหลักสะกีดบ่เศร้าจากเถื่อคนก็เลยเอามาเว้ากันเป็นเรื่องสนุกสนาน บางทีบางครั้งบางคนก็ไปกินไปยังเค็มมาสิเป็นโอ้ชีวิตของคนนอมองมนหยดเตกากามาคน มันก็เลยความเสียหายมันของมันค่า เป็นยังเขาจึงว่าแนมบักพร้าวไปในหลักในหลักธรรมหลักหนังสือมันเป็นความจริงเบิ่งลักษณะของธรรมชาติของบักพร้าวเบิ่งอาตมาว่า น้ำลักษณะของบักพร้าวโบราณเพิ่นว่ามะพร้าวนี่เป็นผลไม้แห่งเทพแห่งเทวดาด้วยซ้ำไป ผลไม้เพิ่นจะเอิ้นว่ามหาผล บักพร้าวเป็นน้ำมหาผลเด้ บางที่บางครั้งแม้แต่พระสงฆ์องค์เจ้านี่น้ำธรรมดานี่บ่ต้องประเคนเพิ่นก็ฉันได้ แต่ว่าน้ำบักพร้าวนี่ต้องประเคนหลังจากเพลไปแล้วเนี่ยพระกับฉันบ่ได้คือกันเด้เป็นอาบัตินะเป็นเรื่องของทางพระพุทธศาสนาเพราะว่าเป็นน้ำมหาผลที่เกิดขึ้นเองโดยธรรมชาติ จังสันเฮาลองมาฟังขอเปรียบเทียบบักพร้าวในแง่ที่มันดีๆโบราณว่าบักพร้าวเนี่ยเป็นของสูงเวลาที่มันตกลงมาเนี่ยมันบ่แตกนั่นคือประการที่หนึ่ง บักพร้าวมันอยู่สูงแต่มันตกลงมามันบ่แตกย้อนหยังมันจะบ่แตกมันมีเปลือกห่อหุ้มบักพร้าวมันมีเปลือกห่มมันตกลงมามันก็ยังบ่แตก นั่นเป็นการเปรียบเทียบเป็นเปรียบสนามกับชีวิตคนคือกันชีวิตคนถ้าเฮามีศีลมีทาน มีภาวนาหรือมีศีลมีธรรมห่อหุ้มชีวิตเขามันก็สิมีความสุข ในการดำเนินชีวิตมันสิบ่แตกก็คือแตกไปในสิ่งที่มันบ่ดีนั่นละลองๆแนมเบิ่งบ่แตกสลายครอบครัวบ่แตกแยก ถ้าครอบครัวใดที่บ่มีศีลมีธรรมมาห่มก็สิมาเกิดความแตกแยกพ่อไปทางแม่ไปทางลูกไปทาง แต่ว่าถ้าพ่อมีศีลแม่มีศีลลูกเต้ามีศีลครอบครัวก็สิอยู่เย็นเป็นสุขบ่เกิดความแตกแยกคือกันกับบักพร้าวที่มีเปลือกห่อหุ้มใบมันตกทางที่สูงมันก็จังบ่แตก นั่นลักษณะของบักพร้าวประการที่หนึ่ง บักพร้าวประการที่สองเวลามันตกลงน้ำมันก็บ่จมน้ำบักพร้าวในยามมันตกลงน้ำเนี่ยมันสิบ่จมน้ำได้พอออกไม่ออกนอ ตกตามลงไปมันก็ฟูขึ้นมาคือเก่าคือการขชีวิตคนเนี่ยละ บางทีบางครั้งเฮาได้รับข้อกรรมเวรกรรมได้พบก่อนเจ้าก่อนหรือเกิดปัญหาในชีวิต นะบางทีบางครั้งเฮาเกิดความเดือดร้อนเนื้อร้อนใจในชีวิตเจ้าของก็อย่าสิไปจมปักอยู่กับมันให้ลอยขึ้นมาเกิดกันกับบักพร้าวลอยขึ้นมาเหนือน้ำให้มันได้ เวลาที่เฮาเกิดความพลาดพลั้งในชีวิตเจ้าของให้เฮาคิดได้หลักของพระพุทธศาสนาเอาปัญญาในการพิจารณาว่านั่นคือคือกรรม กรรมโมนาวัตติโลโกอาสิเป็นกรรมเฮาแต่แต่ศาสตร์ก่อนหรือว่าเฮาเกิดความผิดพลาดในชีวิตเจ้าของแต่ก็บ่จมปักในตรงนั้นชีวิตเจ้าของเอาเป็นคู่ ความผิดเอาเป็นคู่เจ้าของในการลุกขึ้นมาแล้วก็ดำเนินชีวิตย่างต่อย่างไปสู่กับอุปสรรคปัญหาวิกฤตคือโอกาสปัญหาคือปัญญาอุปสรรคคืออุปกรณ์ วิกฤตบางครั้งมันก็คือโอกาสปัญหาบางครั้งมันก็คือปัญญาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นบางเทื่อ มันก็เป็นอุปกรณ์ให้กับชีวิตคนใดก็คือกันบักพร้าวตกลงน้ำลอยขึ้นมาคือเก่า ชีวิตคนก็คือกันอย่าไปจมปักกับคนสิมันพลาดพลั้งในชีวิตเจ้าของอย่าสิเป็นเป็นทุกข์อยู่กับมันอยู่หันบ่เศร้าจากเถื่ออีหยังมันก็บ่เกิดขึ้น นะบางสิ่งบางครั้งการพลาดพลาดที่มันพลาดพลาดไปเฮาพ่อแม่พลาดพลาดจากเฮาลูกเมียพลาดพลาดจากเฮาเฮาก็อย่าไปจมปักอยู่กับเพิ่นมันเป็นสัจธรรมของชีวิต เพราะว่านั่นคือขบวนการของธรรมชาติมีความเกิดขึ้นมาโดยธรรมชาติ ต้นไม้เอาการเกิดขึ้นโดยธรรมชาติคนสัตว์เอาการสมสู่ในการเกิดโดยธรรมชาติ เมื่อมีการเกิดมาโดยธรรมชาติการดับหรือการจากกันมันก็เป็นธรรมดาสรรพสิ่งในโลกนี้เป็นไปจังซั่นเฮาก็จะเป็นจมปัก ความทุกข์ที่มันเกิดขึ้นมาเพราะกรรมเก่าเฮาก็จะเป็นจมปักอยู่กับมันแก้ไขชีวิตเจ้าของให้มันได้ ลุกขึ้นแล้วก็ย่างต่อนั่นคือบักพร้าวประการที่สองตกน้ำแล้วมันบ่จมน้ำบักพร้าวลักษณะของบักพร้าวประการที่สามเพิ่นมีน้ำในตัวเพิ่นเองเพิ่นเกิดขึ้นน้ำเกิดขึ้นเองโดยไม่ผู้ใดไปตักใส่ให้เพิ่น เพียงเสมือนเขาชีวิตคนนั่นล่ะเฮาก็คือการ เฮาก็ฮู้จักจับใส่ชีวิตเจ้าของในระหว่างบุญกับบาป บุญกับบาปที่ให้มันเกิดขึ้นในชีวิตคนบ่มีผู้ใดจับใส่มือเฮาได้ดอกนอกจากตัวเฮาเอง นะเพราะนั่นบาปเฮาจับใส่เพื่อเป็นก็เป็นกรรมของเฮา บุญเฮาจับใส่มาก็เป็นบุญของเฮาเพราะนั่นบ่แม่นสิจับใส่มือเฮาได้ สิ่งที่คนอื่นเฮ็ดกับเฮานั่นมันคือกรรมของเขา สิ่งที่เฮาโต้ตอบเขามันก็เป็นกรรมของเฮาจังซั่นให้คือกันกับบักพร้าวหูจักจับคุณงามความดีใส่กับเจ้าของสร้างสิ่งที่เป็นมงคลให้กับชีวิตเจ้าของนั่นคือลักษณะของบักพร้าวประการที่สาม บักพร้าวประการที่สี่เพิ่นเกิดจากโคนตมเกิดจากขี้ตม บักพร้าวนี่โอ้ไปเกิดในขี้ตมโคนตมที่มันสกปรกแห้งงอกงามขึ้นมาแห้งมีคุณภาพเด้ เออรสหวานเออต้นดกนั่นเพราะเพิ่นก็เจอเจอแต่ว่าเพิ่นเกิดมาจากโคนตม ชีวิตของคนก็คือกันบางคนเกิดในตระกูลต่ำ บางคนเกิดในตระกูลที่พ่อแม่แตกแยกกันแต่ว่ากบฏจมปักอยู่ใน ยี่สิ่งเหล่านั้น บ่จมปันในเพียงสิ่งมันโสโครกเหล่านั้นแม้เกิดในตระกูลต่ำแต่ว่าวิวัฒนาการเจ้าของให้ไปขึ้นสู่ที่สูงได้ หูจักดำเนินชีวิตเจ้าของก้าวหน้าชีวิตของสามารถสิเป็นเศรษฐี นะโบราณเพิ่นบอกลูกคนจนคนแค้นแสนสิ้นคิดอาจแผนเลือกกายเพศเป็นเศรษฐี ลูกคนโง่อาจจะโผล่เป็นเมธีเพราะเหตุนี้อย่าลบหลู่ดูหมิ่นกันนั่นเฮาคิดให้มันได้ดี ถึงเฮาสิเกิดมาในครอบครัวที่บ่สมบูรณ์แบบแต่เฮาก็เลือกทางย่างเจ้าของได้ ดวงชะตาฟ้าลิขิตให้เราเป็นคนแต่ว่าดวงชีวิตเฮาต้องย่างเองไผก็ย่างบ่ได้อย่าไปโทษข้อโทษกรรมโทษเวรโทษนั่นโทษนี่โทษการกระทำของของผู้อื่นแต่ว่าบ่โทษเจ้าของจ้าเถื่อนั่นบักพร้าวเพิ่นเกิดจากคนตนแต่เพิ่นเกิดขึ้นมาจะเลื่อนหลวงเรื่องงอกงามเออถ้าเป็นน้ำหอมก็สิหอมหวานนั่นมาจากคนตมได้ซ้ำไปเฮาก็คือกันเด้อผู้ใดก็สร้างที่บางทีบางครั้งเกิดมาในตระกูลยากจนก็อย่าน้อยเนื้อต่ำใจก็ฮู้จักสร้างชีวิตหาฐานะเจ้าของให้มันพ้นจากความยากจนตรงนั้นให้มันได้ หรือบางทีบางครั้งเฮาเกิดขึ้นในครอบครัวที่มันเกิดความแตกแยกซึ่งเป็นผลจากผู้ที่เป็นพ่อเป็นแม่กระทำกับเฮาเฮาก็จะเป็นจมปักในสิ่งเหล่านั้นเฮาสามารถที่ย่างโดยขาเจ้าของของของเจ้าของได้อย่าไปคิดว่าย่างโดยเจ้าของบ่ได้ บ่ผู้ใดย่างเฮาได้ดอกนั่นดวงชะตาฟ้าลิขิตดวงชีวิตเฮาต้องเดินเองให้มันได้วิกฤตคือโอกาสปัญหาคือปัญญาอุปสรรคก็คืออุปกรณ์ วิกฤตบางครั้งในชีวิตคนมันคือโอกาสของคนนั่นคือวิกฤตคือโอกาส ปัญหาก็คือปัญญาเฮาใส่ให้มันเกิดปัญญาจากปัญหาที่เฮาพบพ้ออุปสรรคที่เฮาพ้อบางสิ่งบางอย่างมันเป็นอุปกรณ์กับชีวิตของเฮาได้ นั่นฝากไว้เป็นข้อคิดนางสุภาพคนเรื่องของบักพร้าวในเมื่อนี้มะพร้าวเป็นผลไม้เทพเป็นผลไม้เทวดาบ่แม่นบักพร้าวเป็นผลไม้แห่งโลกีที่เฮาคิดกันดอกเพราะนั้นมื้อนี้ฝากไว้แค่นี้ละน้อ ก็ขอ อนุโมทนากับพี่น้องเด้อที่รับชมช่องหลวงตาหำ Channel ขอบุญกุศลที่พี่น้องได้รับชมใน เรื่องของการปกิณกธรรมอาตมายกมาบอกมากล่าวต่างๆ ให้ทุกท่านเด้อมีแต่ความสุขความเจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณธนสารสมบัติต้องการสิ่งอันหนึ่งอันใดที่เป็นไปในทางที่ชอบ ประกอบด้วยธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ขอเส้นจงสำเร็จจงสำเร็จจงสำเร็จแด่ทุกท่านสุผู้สุคนเด้อขอเจริญพร